สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Live วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวระบบเกมแล้วก็ HappyGachaDay กันนะครับ ในเกม Zold Out นะครับ เกมนี้นะครับเคยเปิดเซิร์ฟญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ แต่วันนี้เป็นวันที่ 28 ผมทำคลิปนะ เกมเขาเปิดใน store ไทยเรียบร้อย แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ จะเป็นเกมแนวจัดทีมต่อสู้นะครับ แต่ว่าจะมีระยะการโจมตีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เกมค่อนข้างจะยาก ถ้าปล่อยให้ auto อ่ะเราแทบจะไม่ผ่านในตอนฉากหลังๆนะครับ แล้วก็อาจจะผ่านได้ แต่อาจจะผ่านได้ไม่ครบ 3 ดาวนะครับ แล้วก็กว่าจะ auto ได้เนี่ยมันต้องผ่านฉาก 2 ไปด้วย ซึ่งไอ้บอสฉาก 2 เนี่ยเล่นเอาเวียนหัวเลยผมเล่นมา เกมนี้ประมาณเกือบ 2 วันนะครับ ปกติผมจะเล่นวันเดียว ก็เก็บเพชรมาได้ 4,560 เม็ดนะครับ แล้วก็ใบสุ่มประมาณหนึ่งเนาะ เรามาดูตัวละครของเกมก่อนดูระบบก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่า ด่านเป็นยังไงเนาะ character นะครับ ตัวละครก็จะมีอยู่ 3 เกรดนะครับ เกรด R สีเขียวนะครับ แล้วก็สีฟ้าขอบเงินเนี่ยจะเป็น SR แล้วก็สีแดงขอบทองเนี่ยจะเป็น SSR นะครับ แล้วก็ไปที่การอัปเกรดตัวละครนะครับ อัปเกรดได้ นี่นะฮะ ก็จะมีเพิ่มเลเวลโดยการใช้ขวดน้ำยานะครับ เพิ่มเลเวลเข้าไปได้ ครับผมกดหมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไปลุยละอ่ะปึ๊บมั่วๆเลยนะครับ เอาเต็มๆไปเลย ความจริงน้ำยาจะมีตามสายอาชีพด้วยนะครับ
それより
มันจะได้ 2 เท่านะครับถ้าใช้แต่นี่ผมอัพไปละนะ
鍛冶スキルを上げたいんだけどな。
แล้วก็โปรโมทขึ้นไปนะครับ เพิ่มดาว ต้องหาทรัพยากรนะครับ ตอนนี้ ต้อง max level ก่อนด้วย ผมยังไม่มีนะครับ Awaken นะครับ คือการตีบวกเนาะ จากไอเนี้ย สีขาวก็จะกลายเป็น 1 สีรุ้งนะครับ เล็กๆใช้ดาบนี่นะครับ เศษ fragment ของดาบเนี่ยมันได้ตามด่านนะครับ เราก็ต้องไปฟาร์มแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ถึงเนาะ เพิ่งเล่นมาได้ประมาณเกือบ2วันนะครับ skill ก็อัปเกรด skill ได้ด้วยการเก็บตามสายอาชีพนะครับ คล้ายๆกับเกม RPG ทั่วไปนะครับ เขาจะบอกว่าเก็บที่ไหนนะฮะตรงนี้เนาะก็เก็บ ก็จะอัพขึ้นไปนะครับ มีอยู่4 skill นะครับ ตัวระดับ R เนี่ย ต่อไปก็ อาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกเป็นการ์ด อาวุธไม่ได้สวมใส่ในตัวละครนะครับ จะเป็นการ์ดให้ตัวละครสุ่มจับขึ้นมาเนาะ ก็สร้างขึ้นมาได้ครับ จะมีที่สร้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้เลเวล1เป็นการเลเวล1ของอาวุธทุกสายอาชีพแล้วนะในนี้นะ มีทั้งนักเวท มีทั้งธนูนะครับ แล้วก็อันนี้เลเวลที่2นะครับ เลเวลที่3เนาะ4 5 6 ไปถึงเลเวลที่7นะครับ ตอนนี้ผมสร้างได้ นี่แล้วกัน ไอ้คัมภีร์เนี่ย ถ้าเราจะสร้างได้อะเราก็ต้องมีของให้ครบนะครับนี่มีครบแล้วเนาะลองสร้าง1อัน อันเดียวพอละปั๊บ คัมภีร์นี่เป็นสำหรับ นักบวชนะครับ ก็ใช้เวลานี่นะฮะ5 4 3แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่นักบวชกัน ตรงนี้ผมยังไม่มี โอเคกดรับมันนะครับทำได้3อันพร้อมกัน ก็ได้มา1อันนะครับนี่ มีติดโอกาสติด skill burn นะครับไฟไหม้นะโอเค กลับไปเราสร้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปที่ทีมนะครับ การลงต่อสู้จะใส่ได้4ตัวนะครับแล้วก็นี่นะครับนักบวชนี่ผมบอก Edit Weapon ตรงนี้นะครับ ก็ใส่สมุดได้10ชิ้นทั้งหมดนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของตัวละครของเราที่จะออกไปต่อสู้แล้วมันจะสุ่มออกมาเป็นการ์ดนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป เอาไปแทนอันที่มันซ้ำๆเยอะๆนะครับนี่เนาะ แต่ละ skill จะไม่เหมือนกันนะก็ลองคลิกเข้ามาดูได้ครับตัวนี้จะเน้นเป็นการ heal นะครับ heal แล้วก็ support skill โจมตีจะเป็นรูปดาวแบบนี้รูปดาวตรงกลางนี่นะครับ ก็ใส่ไปบ้างนะครับโจมตีในส่วนของตัวนักเวทจะเป็นแบบนี้ครับ นักเวทจะเป็นไม้เท้า นักเวทเนี่ยมันจะใช้เวลาไล่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมจัดเข้าไปใหม่ นี่นะครับไอเนี้ยมัน skill เดียวกันหมดเลยถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปทั้งหมดทั้งแผงเนี่ยมันก็จะออกมา skill เดียวเลยถ้าเกิดว่า มันถึง turn ของมันแล้วก็มีการสุ่มการ์ดขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ไปทีละอย่างละอันนะครับง่ายๆใส่ไปอย่างละอัน นี่นะครับอย่างละอันให้มันครบๆเนาะอันนี้มี2อันก็ใส่ไป2อันก็ได้เพราะว่า พลังโจมตีมันเยอะนะครับ นี่นะครับ 1,296 เนี่ยมันเป็นคร่าวๆของพลังของการ์ดนะ โอเค กลับไปที่ การต่อสู้แล้วกันไปที่แคมเปญนะครับ โหมดในแคมเปญเนี่ยจะเป็น map นี่นะครับโล่งๆถ้าเราคลิกเข้าไปอันนี้เป็นฉากที่1ครับคลิกเข้าไปมันก็จะ1แล้วก็มีแยกเก็บดาวแบบนี้นะครับเนี่ย3ดาว3ดาว3ดาวนะครับ เป็นมงกุฎเนาะพอเราผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเปิด shop ตรงนี้นะครับ ให้เราเอามอนไปวางแล้วก็ไปเก็บทรัพยากรได้นะครับนี้อัปเกรดได้นะครับ หาของตามด่านนะครับมาอัปเกรดแล้วก็ ของจะได้ดีขึ้นนะครับในการ drop นะครับแล้วช่องก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ ฉาก2ก็เหมือนกันครับถ้าเราผ่านไปแล้วตรงนี้มันจะเปิด นี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็มาเก็บทรัพยากรนะครับ โอเค พอฉาก2เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยยากสุดที่ผมบอก ไอ้ที่เป็นบอสอะเนี่ย ไอ้นกไก่เนี่ยแหละ ตัวแสบนะครับพอเราเคลียร์แล้วอ่ะเราถึงจะสามารถมากด เขาเรียกว่า auto ได้ auto ในฉากที่3นะครับ chapter ที่3นี่ เราจะสามารถ auto ได้นะครับ เรามาเล่นฉาก3แล้วกันฉาก3-2แล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับจัดทีมได้4ตัวเนาะ ก็จะมีดาบนะครับตัวฮิวธนูแล้วก็นักเวทนะครับ โอเค นี่นะครับ ถ้าเราผ่านฉาก 2 ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ผ่านทั้งหมดทุกฉากเลยขึ้นมาฉากที่ 3 เนี่ย auto จะเปิด แต่ตอนเนี้ยผมปิด auto ก่อนนะ มุมมองของเกมเปลี่ยนได้นะครับ ตามเราชอบใจเลย แนวตั้ง เอียงๆด้านข้างนะครับ แล้วก็ซูมเข้าออกได้ 3 ระดับนะ ผมใช้มุมมองนี้มาตรฐานของเขานะครับ ก่อนที่จะต่อสู้เราก็กดเลือกได้ครับ จะเอาไปวางตรงไหน นี่เอาไปใกล้สุด นักเวทมาไกลหน่อยนะฮะนี่ธนู ปึ๊บ
お仕事の邪魔になった場合。
เริ่มต้นเป็น turn ของนักเวทก่อนนะครับ การ์ดเนี่ยจะถูกสุ่มออกมานะครับ นี่ ในนี้หน้าที่นี้นะครับ นักเวทอ่ะจะโจมตีได้แค่ใบเดียว นอกนั้นเป็นของ skill ของท่าอาชีพอื่นนะครับ ก็จะมี mana อยู่ 12 แต้มนะครับ ถ้าใช้ skill นี้นะครับใช้การ์ดนี้ก็จะใช้ไป 7 แต้มนะครับ การ์ดเนี่ยจะโจมตี เขาบอกว่า3 tick นะครับก็คือระยะนะระยะความกว้างเนี่ย3 tick นะฮะ ถ้าเป็น7 tick มันก็จะกว้างกว่านะครับ แต่นักเวทเนี่ยเขามีข้อเสียนะครับ คือการ์ดของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไล่นะฮะจะต้องรอ turn ที่ 2มันถึงจะโจมตี แต่ข้อดีก็คือมันกว้างนะครับ กว้างแล้วก็ศัตรูบางตัว มันจะแพ้ magic damage นะครับ บางที physical damage ตีไม่เข้า damage กายภาพตีไม่เข้านะครับ ต้องใช้เวท ยังไงทีมก็ต้องมีเวท1ตัวนะครับ ผมใช้ skill นี้นะครับ แล้วก็วางไปไหมจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ล่อให้มันเข้ามา นี่นะครับ ผมวางตรงนี้แล้วกัน นี่ปุ๊บโดนอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นระยะที่มันอาจจะเดินเข้ามาหานะ ก็ end turn ได้เลยครับ พวกนี้ใช้ไป 7 แต้ม ก็จะเหลือ 5 แต้มนะครับ
なめんな。
ทุกตัวจะมี 12 แต้มนะครับ เมื่อ start turn ตัวนี้ มันเป็น damage ระยะใกล้ครับ เราก็ลากแล้วก็จะเดินไปตรงไหนก็ได้ เดินตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะถอยหลังออกมา แล้วรอให้มันเข้ามาหานะครับ ยังไม่ตีแล้วกันเนาะปึ๊บ โอเครอให้มันเข้ามา มันจะเข้ามาอยู่ตรงแถวๆเนี้ยก็โดน น่าจะโดน damage ผมน่าจะเดินอยู่ตรงนี้มากกว่านะ <laughs> เดินไกลไปหน่อย โอเค end turn ธนูนะครับนี่มี1 skill ที่ยิงได้นะครับ ก็ยิงไปเลยนะฮะ เพราะว่าธนูยิงไกลอยู่แล้ว ปึ๊บ เอ้าลากเข้ามาอีก ก็โดนอยู่นะครับ ยังโดน เพราะว่ายังอยู่ในระยะของนักเวทนะครับ พอยิงแล้วนะครับ เราสามารถเดินได้ เดินหรือยิง หรือยิงแล้วเดินก็ได้ แต่ถ้าเดินแล้วจะเดินไม่ได้อีกใน turn นั้นนะครับ ตอนเนี้ยถ้าธนูผมเดินได้นะครับ ผมก็จะเดินเข้าไปในวงกลมที่ล่อไว้นะครับ เผื่อมันเดินกลับเข้าไปหาจึ๊บแล้วก็หยุด ปึ๊บโดนเห็นไหมมันไล่มาเข้าไปหาจริงแล้วก็ตี แล้วก็โดนนักเวทผมปุ๊บในวงกลมนี้ นะฮะ นี่การเล่นของเกมก็เป็นประมาณนี้ ถ้าเราใช้ auto อ่ะ มันตีเหมือน มันไม่ใช้สมอง <laughs> โอเค นักเวทนะครับ skill นี้นะ teleport เหรอ skill นี้ ไม่ work ไม่ work ผมไม่ใช้ดีกว่า ผมขอหยุด ไม่เอา
てめえ、
ปึ๊บมันติดไฟนะครับ
やんのか。
skill ของนักดาบ ผมอ้อมไปข้างหลัง ปึ๊บเดินไปก่อนแล้วก็ ตีแล้วก็มีโอกาสติดพิษครับผม
とどめはこいつだ。
ปึ๊บติดพิษไหม ไม่ติดครับอันนี้เหมือนกันนะครับ อันเดียวกัน แต่เกรดต่ำกว่าเมื่อกี้ ปึ๊บ ปึ๊บตายเรียบร้อยครับ เกิดมาอีกใหม่อีก2ตัว เดินไปแล้วนะครับก็ enter เลย
さて、次はどう出るべきか。
ตัวฮิวครับ ผมจะฮิวตัวนี้นะ ก็กดฮิวไปเลยก็ได้ครับ
君のできることはそれだけじゃないだろう。
500นะฮะ แล้วก็ยังเหลือแต้มอีก8แต้มนะครับฮิวอีกทีใช้7
君のできることはそれだけじゃないだろう。
โอเค มาหน้าหมดไปละ นักธนูก็ ยิงแล้วอันนี้มีโอกาสติดพิษนะครับ แต่ระยะมันใกล้อ่ะ อันนี้ยิงธรรมดาครับ นักธนูเนี่ยจะได้เปรียบ แต่เพียงแต่ว่า defense เขาอ่อนนะครับ defense น้อย ยิงเสร็จแล้วก็ hit and run ครับ ถอยออกมา แล้วก็รอมันเข้ามาครับ
次はどんな仕事ですか？
นักเวทนี่ skill อันนี้นะครับ ยิงได้เลยนะครับ ไม่รอ cooldown turn ไม่รอไล่นะครับ แต่ว่า skill ulti ของเขาไล่ ผมจะกะกะเอานะ เอาตรงนี้แล้วกันเผื่อมันเดินเข้ามาหา ตรงเนี้ยนะ อ่ะปั๊บ แล้วก็ เชิญ ไม่โอ้โหมันเดินเข้ามาตรงๆอ่ะโอ้ยคนนี้เข้ามาในวงกลมเลยแฮะ
やんのか。
โอเคไอตัวนี้ให้นักดาบฆ่านะครับ skill ulti ครับ พอ mana เต็มนะครับ เกียร์ตรงเนี้ย เกียร์แยกออกมาอีกอันนะครับ เต็มก็จะใช้ได้ โอเคเนี่ยคลิกเข้าไปปุ๊บ
歯を食いしばって一発食らえ。
ยังเหลือแต้มอีก9แต้มนะครับ ฟันอีกเข้าไปอีก อ๋อเป็นลด damage ขออภัย <laughs> เป็น skill ติดตัว skill ล่าใส่ตัว อ่ะ นี่โจมตีครับ เหลือเลือดอีกน้อยเดียว 148 โอ้ มันออกมาจากวงแล้วอ่ะเนี่ย นักเวทอ๋อข้อเสียจะเป็นแบบเนี้ย มันจะไม่ทันไล่เลยศัตรูก็ออกมาแล้วครับ คือถ้าเรามีตัวแท้งหนึ่งตัวเข้าไปกั้นน่ะ มันจะโอเค เกียร์ธนูยิงครับ ulti ไปเลย เรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อย เนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะเก็บ3ดาวเราจะต้องเล่นเองครับ เพราะว่าเขาห้ามเราตายด้วยนะครับ มันก็เลยจะต้องเล่นเองนะครับ โอเคเนี่ยนะครับ ระบบการเล่นก็ประมาณนี้ไป เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับเรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีเพชรเขาเรียกว่าเป็นทองแล้วกันเป็นแท่งทองแล้วกัน 4,560 เม็ดแล้วก็ใบสุ่มนะครับ17 ใบ ใบสุ่มเนี่ยเป็นใบสุ่มธรรมดานะครับจะมีอยู่2ประเภทใบสุ่มก็คือใบสุ่มสีทองแล้วก็ใบสุ่มสีรุ้งสีรุ้งนี่เป็น ใบสุ่มเติมแล้วกันนะครับซึ่งผมยังไม่มีเนาะ ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ character สุ่มก็ใช้ใบสุ่มธรรมดานะครับอันนี้เป็นตู้ธรรมดา ตู้อาวุธนะครับตู้อาวุธก็ใช้การ์ดหรือใช้ทองในการสุ่ม900นะครับต่อการสุ่ม10 ครั้ง ผมสุ่ม ตู้เพิ่ม rate แล้วกันมีเวลาให้26 วันนะครับเพิ่ม rate เนี่ยจะมีอยู่2ตัวละครที่เป็น SSR อยู่ก็คือ Charity นะครับแล้วก็ Eleonora นะครับอ่านยากนิดหน่อยชื่อของเขานะครับ ตัวละคร SSR อยู่ที่ 2% ครับ ก็ pick up อยู่2ตัวนี้นะครับ หน้าตู้เลยเนาะ แล้วก็ SR 10% ครับ R เนี่ย 88% ครับผม สรุปนะครับ 2% SSR ผมสุ่มตู้นี้ หมดเลยแล้วกันดูว่าจะได้ตัวเพิ่ม rate ไหมนะฮะ สุ่มไปก่อน10ใบนะครับ ปรับ มา 2% นี่ ค่อนข้างจะ โอเคอยู่โอเคอยู่ แต่อยากได้สัก3กำลังสวยฮะหน้ามีลุงมา1นะครับเมื่อกี้เห็นลุง1ป้าบ
おお、
ครับ
ここがあの噂の武器屋か。
綺麗な手ね。
SR 1 ครับโอ้โหน้องแมว
頂戴していい？ダメ？いいわ。
SR จะเป็น2ดาวนะครับ
僕はウール村から来たドリー。
มาครับ
おい、
เดี๋ยวครั้งต่อไปผม skip เลย
ここバイト募集してんのか？
ผมขอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
あっちゃ
นี่ก็ R
ー、やっちまった。今回の分け前になんかいいのが入ってない。
มาแล้วครับเริ่มซ้ำๆนะฮะ มี SR ครับ
オーナオーナー、外の壁ってあんたのもん？
นักเวทนะ
広いからつい絵を描い
エルフエンペラーガードのベラです。
น่าจะไม่มี SR
姫様の後を追うために参り。
ここがあの子のよく行く店か。
いや、あたいはゲイル。
หมดละ ได้ SR 2นะครับ SR 2โอเค ไปต่อ10ครั้ง ต้องมาอัปเดตนะครับ <laughs> ทำไมมันต้องมาอัปเดตตอนที่ กำลังกาชาด้วยก็เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมใหม่เลยแล้วกันเนาะ เอาละครับเรากลับมาลุยกันต่อเนาะ สรุปนะครับ ก็ SR 2 ตัวนะครับไปต่อ ใช้อีก 1,800 นะครับ ในการสุ่มใช้ 1,800 ในการสุ่ม10 ครั้งโอเคไป ตั๋วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวผม skip เลย มีแค่ลุง SR 2ดูคร่าวๆนะครับ
おじさんから聞き
ปึ๊บ skip รัวๆ นะ SR 2จริงๆด้วย1 2นะครับ ใช้อีก10ตั๋ว ไม่มีนะครับ 1,800 ไป สุดท้ายเราคงต้องสุ่มทีละใบนะครับ ไม่อะ SR แค่2 เห็นแวบๆแค่นั้นเองนะครับ1ด้วยซ้ำ1ตัวเดียวเอง
そこがあの武器。
SR นะครับนอกนั้น R หมดเลย ลองสุ่มดิ หมดแล้วนะครับขาด ไม่พอนะครับถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทีละใบกัน โอเคเหลืออีก7ใบกับอีก960เพชรนะครับไป หานะฮะ หาครับ ก็เหมือนเดิม เหลืออีก4เหมือนเดิมครับ โอ้ ไม่ได้ SR สักตัวเลย เนี่ย R นะฮะ เหลือ2ใบ จะปิดจ็อบละ เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god
バス教のアイリーンです。
มาแล้วครับผม1ตัว
神のお導きでここへ参りました。
ตายด้วยจะจบไม่สวย โอเค
さあ、神の意志に従って、
ยังให้นอนหลับสบายนะฮะได้มา1ตัวครับผม
一緒に世界を。
เป็นตัวฮิวนะฮะ ตัวฮิวตัวซับนะ ใบสุดท้ายนะ ป้าบ ครับผมไปเรากลับไปหน้าตู้กัน โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็โหลดได้ใน store ไทยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับตัวเกมก็มีความยากในระดับที่ ต้องการความท้าทายจากผู้เล่นนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับผม